สวัสดีครับ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ ครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องการดูไก่ ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ที่ผมจะแนะนำก็คือ ที่เราเรียกกันว่าไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดนะครับ พันธุ์ผสมนะครับ ก็คือ นี่แหละครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ ไฮแซกนะครับ ก็ พื้นฐานในการดูดูไก่ไข่ของพันธุ์ พันธุ์ไข่ไฮบริดนะครับ ก็ เพศผู้นะครับ จะตัวสีขาวเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวสีขาวไม่มีขนสีอื่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่อายุประมาณ สามสัปดาห์กว่านะครับ ส่วนตัวเมียก็ชัดเจนนะครับเนี่ยจะมีขน สีออกน้ำตาลแดง ส้มอย่างเงี้ยครับแทรกออกมา ส่วนสีขาวจะไม่มีอะไรเลย ก็ ไก่ที่เราเห็นกันชัดเจนก็คือ พวกนี้เขาจะไปย้อมสีขายนะครับ ก็จะเป็นไก่ย้อมสี ของผมชุดนี้เจอมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เห็นเขาจางๆตั้งแต่ มาครั้งแรกแล้วครับ แต่ก็มีขนสีสีอะไรนะ ที่มันจะเป็นลายเขาพอดีถ้าใครได้ดู คลิปแรกๆที่ผมลงไก่เล็กอ่ะ มันก็จะเป็น เป็นลายออกมาชัดเจนนะครับ เป็นออกสีส้มส้ม จะมีหลังที่จะมีลายที่หลังนะครับ ส่วนตัวมาเนี่ย หลังลายตรงนั้นก็จะมาเห็นที่หลังนะครับ ก็จะมา สีก็จะมาเด่นที่คอ เริ่มที่คอก่อนนะครับ แล้วก็จะตามมาที่ปีก ปีกก็ยังเป็นขาวอยู่นะครับ สีขาว นี่ตัวนี้ชัดเจน ครับ ครับ ส่วน ก็ ถ้าใครซื้อซื้อไก่ แรกเกิดก็ดูด้วยนะครับ ว่าเขาบอกว่าไก่ไก่ไข่ไก่ไข่ เราต้องดูให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นสีขาวผมแนะนำว่าเลี่ยงเลี่ยงเลยนะครับ ไก่ไข่ไฮบริดนะครับ แต่ถ้ายังเป็นสี สีลักษณะแบบออกส้มๆอย่างเงี้ย เอ่อมีสีส้มๆมีอะไรเนี่ย ก็โอเคครับ เพศเมียไก่ไฮบริดนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่ ออกส้มๆแต่ตัวเล็กอย่างเงี้ย มันจะเป็นสายพันธุ์แท้ของโรดไอแลนด์เรดนะครับ ก็ ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไก่สายพันธุ์แท้กับ สายไฮบริดนะครับ ถ้าเป็นโรดไอแลนด์เรดนี่ มันจะแยกไม่ออกนะครับ เขาจะขะเพศมา ครับ รายละเอียดการดูเพศก็จะมีมีทั้งการดูปีกดูอะไรด้วยนะ อันนี้เราไม่ได้ละเอียดขนาดนะครับเราดูแค่สีสีของเขาก็พอนะครับ ก็ สีขาวก็พอรู้ว่าเป็นตัวผู้อย่างเงี้ยเห็นเห็นเขาขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นสีขาวก็เลี่ยงเลยหรือตามรถ ตามรถออกมาขายอย่างเงี้ยรถมาขายตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ ครับก็แนะนำแค่นี้ละกันครับคลิปนี้